ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะช่องเกษตรสร้างสุขนะคะเกษตรภาษาใต้สไตล์ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์นะคะทำให้หายสบายสบายนะคะโดยองค์ความรู้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบผสมผสานนะคะวันนี้ก็มากันตั้งฝนฟ้าตกนะคะเพราะว่ามันเข้าฤดูกาลก้องฝนตกในภาคใต้แล้วนะคะส่วนภาคเหนือนี่ก็น้ำเริ่มมานะคะตอนนี้ลองเล่นนะคะว่าสภาพรอบๆของวัวนะคะอันนี้เป็นลักษณะของการเลี้ยงวัวบ้านนะคะก็เต็มไปด้วยพื้นที่ที่ว่ามันมีน้ำขังนะคะอยากนะคะอยากที่จะไม่ให้พื้นที่การเลี้ยงปศุสัตว์โดยเฉพาะเลี้ยงวัวนี่นะคะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำได้ฉะนั้นปัญหาที่ตามมานะคะในช่วงนี้ก็คือแมลงนะคะแมลงนะคะว่าอ่าพอก้าวช่วงหน้าฝนนะคะแมงวันก็มาเลือบก็มาลินก็มานะคะซึ่งแก้ปัญหาโดยวิธีไหนดีนะคะเด็กเดียวก็ได้ทำการฉีดพ่นนะคะเพื่อที่จะไล่แมลงนะคะในฟาร์มไปโดยวิธีหนึ่งนะคะทีนี้พอฉีดไปถึงละพวกวัวพวกไรนี่ค่ะ มันแหลนนะคะมันวิ่งหนีนะคะมันไม่ไกล จะคุณอายๆกับเครื่องฉีด พ่นไล่แมลงนะคะ แต่ว่าสักพักหนึ่งพอว่าจัดแล้วถึงกับมันก็มากินหญ้ากินฟางกินอาหารต่อในร่างนะคะอันนี้สภาพโดยทั่วไปหลังการฉีดกำจัดแมลงนะคะที่ฟาร์มก็จะใช้โปรแกรมนะคะทำสลับกันไปนะคะโดยใช้ ผลิตภัณฑ์สามแบบนะคะ แบบแรกสุดเลยใส่ก่อนเตือนนะคะส่วนนี้นะคะเรียกว่า ผลิตภัณฑ์ เดอร์มานะคะ อ่านะคะเดอร์มานะคะ เดอร์มาขวดขวด ใจกำจัดแมลงนะคะในกลุ่มพวก เอ่อพวกเห็บนะคะเห็บเห็บโอนนะคะพวกมดอ่านี่นะคะเดอร์มาเดอร์มานะคะเดอร์มานะคะ อัตราการใช้ของเดอร์มานะคะค่อนข้างที่จะเขียนไว้ละเอียดนะคะใครอยากที่จะติดตามรายละเอียดนะคะติดตามได้ใน เฟซบุ๊กนะคะเฟซบุ๊กปศุสัตว์ภาคใต้เหมือนกันนะคะตัวนี้ตอนนี้ราคาตกประมาณแปดสิบหรือว่าหกสิบบาทนะคะซื้อตั้งแต่ขวดสี่สิบนะคะตอนนี้ก็ราคา เอ่อกล้องผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์อะไรนี่เปิมขึ้นมาอ่ามาหน่วยมาอ่ามาส่งไซมาส่งไซมาส่งไซมาจากใต้นะคะว่าวันนี้ทำอะไรกันนะคะอยากเล่ส่งไซนะคะผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะอ่าตัวนี้นะคะเด็กเดียวขี้กลาดกันถูกตัวนะคะตอนที่ฉีดนะคะอันนี้ชื่อว่าไซปรานะคะไซปรานะคะสารที่อยู่ในไซปราเนี่ยนะคะมันจะกำจัดแมลงในกลุ่มยุงนะคะกลุ่มรินนะคะพวกนี้นะคะเอ่อกินจะไกลๆกันนะคะคือว่าพอผสมน้ำจัดไม่ไหมนี่ถ้าว่าเดิมมานี่กินจะไกลๆน้ำมันก๊าซนะคะซึ่งจัดก็ไม่จะไกลชอบเท่าไรนะคะมันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่ามันก็วิ่งหนีนะคะนอกจากว่ามันกลัวในเรื่องของเครื่องฉีดแล้วนะคะอ่าเครื่องฉีดก็ใช้วิธีการฉีดพ่นโดยเครื่องฉีดยาสบายไล่ขนาดสิบหกลิตรนะคะพอดีเลยนะคะป่าไปป่ามาได้ไม่นักเต่าใดนะคะในส่วนกล้องไซปลานี่ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าเดิมมานะคะอ่าไซปลาไซปลาชื่อว่าผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงไซปลาสิบนะคะมีสาร ออกฤทธิ์ชื่อไซเฟอร์เมทรินนะคะไซเฟอร์เมทรินนะคะตัวนี้นะคะ อ่าเก็บแอ้งจากเด็กนะคะถ้าว่าชายนี่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะเวลาฉีดพ่นกับอายุเนื้อลมใหญ่ข้าวมูกข้าวตาข้าวผิวหนังนะคะก็เหมือนกันนะคะเวลาฉีดก็เราก็ให้วัวไปเดินนะคะซึ่งก็พอเลือดแต่กอเปล่าๆนะคะก็ทำการฉีดพ่นนะคะกำจัดยุงได้นะคะพวกนี้นะคะใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้นะคะใช้ในโรงงานนะคะฉีดฉีดพ่นพวกกำจัดยุงแมงวันไรมดและแมลงปีกแข็งนะคะอันนี้ก็เพิ่งฉีดไปเด็กเดียวนะคะก็ใส่สลับสลับกันนะคะที่ฟาร์มเพราะว่าถ้าเราใช้อยู่สิ่งเดียวนะคะอัตราของการดื้อนะคะหรือการทำให้เกิดความต้านทานของแมลงว่ามันไม่ไปนะมันรับมาแล้วนี่ก็จะเกิดสูงก็เลยใช้หมุนเวียนกันนะคะอ่าตอนนี้ก็สบายตัวทุกตัวแล้วนะคะขนาดว่าขอกลอกๆแล้วก็เจ๊ะๆนะคะก็ไม่มีแมลงมาตอมมาได้มากมายนะคะก็อยู่ได้สบายๆเดี๋ยวจะพาไปแล่ผิวหนังต้องโกแต่ละตัวเก๋ๆนะคะว่ามีปัญหาไหมนะคะอ่าอันนี้นะคะไม่ใช่น้ำโคกนะคะแต่เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ เอ่อเป็นส่วนของชีวภาพนะคะเกิดจากการหมักนะคะน่าจะมีส่วนของน้ำส้มควันไม้นะคะเท่าที่ เท่าที่ดมเล่แล้วแล้วก็กากน้ำตาลนะคะแล้วถึงกับพวกสะเดาพวกอะไรนี่นะคะถ้าคิดไปตามหลักของการที่จะกำจัดแมลงนะคะพวกนี้ก็จะเป็นสารหมักนะคะสามารถฉีดพ่นได้บ่อยมากกว่าพวกเคมีภัณฑ์นะคะอันนี้ก็จะใช้สลับสลับกันไปนะคะในสามตัวนี้นะคะซึ่งก็ถ้ามีเวลานะคะถ้ามีเวลานะคะ สิ่งที่ยังคงต้องใช้อยู่ควบคู่ก็คือก่อไฟนะคะก่อไฟก่อไฟสักตีห้าตีหกนะคะให้พอมันอย่างควันนะคะเพื่อที่จะไหลแมลงในช่วงนั้นก็พอหลังจากนั้นก็ก็ไม่จำเป็นแล้วนะคะอันนั้นก็คือกองไฟนะคะที่ที่มีร่องรอยของถ้าว่าฝนไม่ตกก็จะก่อไฟนะคะเป็นการกำจัดฟางกำจัดอะไรกันเอามาใส่นุยอ่านุยมาเล่นุยมาเล่นะคะอ่าตัวนี้เป็นโลกผสมนะคะเข้ามาแก่เพื่อแล้วนะคะอ่าตัวนี้เป็นลูกผสมเอ่อจาโลเล่นะคะไม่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 ไก่ดอนเพราะนั้นที่กอกนี่จะมีหัวบานขนก้างหมากนะคะซึ่งพอลูกผสมมานี่ไอ้พวกเอิญจะดอนนะคะก็เลยกั้งไว้นะคะให้นุ้ยก็ได้ผักค้อนได้บ่ายใจมั่งนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือ อ่าล้านเหมือนกันนะคะลูกผสมวัวบานกับจาโลเล่แต่ว่าเลือดไม่ใช่ไก่ที่เท่าใดนะคะอ่าอันนี้ใบฟันนะคะวัวบานร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะวัวบานร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับตัวลูกที่มีห้างกล้องจาโลเล่อยู่อิดๆนะคะอ่า ตุนตังนะคะตัวนี้ตุนตังนะคะอายุสามปีเราไม่ได้ลูกสักตัวที่นะคะอันนี้น่าจะเป็นตองเล็กนะคะน่าจะเป็นตองเล็กนะคะตุนตังนี่คุณแต่เพื่อนไม่ไก่ดอนแต่ว่าเพื่อนเพื่อนนี้จะดุเป้นะคะโดยเฉพาะ ใบพันธุ์นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นลูกอายุหนึ่งปีนะคะหน้าตามันมูทู่นี่นะคะอ่าตัวนี้เป็นลูกวัวบานนะคะวัวบานผสมวัวพันธุ์แต่ก็ตัวใหญ่กันได้นะคะอันนี้เป็นเมนะคะชื่อว่า ใบตองนะคะมากันสามตัวนะคะใบเงินใบตองใบนาคนะคะอ่าซึ่งตัวนี้เป็นวัวเจ็บ เอ่อ มี มีลักษณะของการเลี้ยงแบบผสมผสานนะคะเป็นวัวบ้านแต่ว่าเลี้ยงโดยให้กินฟางนะคะกากปาล์มนะคะแล้วก็หญ้าสดนะคะอาบันพือมังคนนี้คนนี้ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรคะคนนี้คนนี้ชื่อตาตานะคะชื่อตาตาหรือจุตามาดนะคะเป็นหัวบ้านนะคะโครงหลังยังแข็งแรงนะคะหัวเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะกินไม่เหลือกนะคะเพราะว่าจะไม่ใช้ยาสดเป็นหลักนะคะเลี้ยงระบบเอ่อตำรัวลมนะคะแต่ถึงกาแต่เกี่ยวนี้พอจะมีอยู่มั่งกับพวกไรพวกก็ได้ตามขอกตามไรเนี่ยค่ะสภาพโดยทั่วทั่วไปอ่าไม่รู้ว่าทำหรือนะคะแรงงานก็เห็นแรงงานคนเดียวนะคะทำมั่งไม่ทำมั่งอ่านี่จะไม่เห็น ตัวที่เป็นแมงวี่แมงไรบินอยู่แล้วนะคะแต่เกี่ยวกับฉีดใส่ปลาไปนะคะใส่ปลาดีก็ พอผสมไปแล้วถึงน้ำมันยังเยอะอยู่เลยนะคะก็เลยเอามาฉีดนะคะก็กำจัดได้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวโอกาสต่อไปจะนำเสนอ เคล็ดลับวิธีการกำจัดแมลงโดยการใช้หลอดไฟนะคะว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ